傲氣傲笑萬重浪。
ถ้าพูดกันถึงเรื่องความสามารถและความโด่งดัง คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าหลี่เหลียนเจี๋ยคือแอคชั่นสตาร์ที่ประสบความสำเร็จในระดับโลก ไม่ใช่แค่ในเฉพาะหมู่คนจีนเท่านั้น ในแง่ของการเป็นคนสู้ชีวิต เขาก็เป็นหนึ่งไม่แพ้ใคร จากเด็กยากจนในครอบครัวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่จนขนาดไม่มีข้าวกิน แต่ก็ใช้ความมานะในการฝึกกังฟู แล้วใช้มันในการไต่เต้า จนมีเงินนับพันล้าน แต่ในแง่ของความเป็นผัวที่ดี เป็นพ่อที่ประเสริฐแล้ว เขาสอบตกในทุกๆด้าน ด้วยความหน้ามืดตามัวในกลิ่นใหม่รสใหม่ เขาถึงกับยอมทิ้งเมียที่กำลังท้อง6 เดือน ให้เผชิญโชคชะตาตามลำพังในอเมริกา ทั้งๆที่ผู้หญิงคนนี้คือคนที่ชุบชีวิตเขาให้ฟื้นขึ้นมา จากคนที่หมดอาลัยตายอยาก เพราะกำลังจะกลายเป็นคนพิการจากการบาดเจ็บร้ายแรงในการถ่ายหนัง ดูคลิปซีรีส์ชุดนี้จบ คุณอาจจะต้องมองหลี่เหลียนเจี๋ยด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปตลอดกาล หลี่เหลียนเจี๋ยหรือเจ็ท ลี นักแสดงซุปเปอร์สตาร์ชาวจีน เกิดเมื่อวันที่ 26 เมษายน ปี 1963 ที่กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน เขาเป็นลูกคนสุดท้องในหมู่พี่น้องชายหญิงทั้งหมด 5 คน เขาเกิดในครอบครัวที่มีคุณพ่อเป็นวิศวกร ซึ่งฟังเหมือนชีวิตเขาจะดูดี แต่แท้จริงแล้วมันกลับตรงกันข้าม เพราะพ่อของเขาซึ่งเปรียบเหมือนเสาหลักเพียงหนึ่งเดียวของครอบครัว ได้เสียชีวิตไปในตอนที่เขาอายุได้แค่2 ขวบทำให้ภาระในการเลี้ยงดูลูกๆทั้งหมดต้องตกอยู่กับแม่ของเขาแต่เพียงผู้เดียวทำให้ชีวิตวัยเด็กเต็มไปด้วยความยากลำบาก ไม่มีของเล่น ไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่ ไม่แม้แต่จะมีข้าวกินในบางมื้อด้วยซ้ำในตอนที่เขาอายุได้ 8 ขวบ เขาก็เริ่มมีความสนใจและมุ่งที่จะเป็นนักกีฬาวูซู เพราะเขาคิดว่านี่น่าจะเป็นเส้นทางเดียวที่เด็กชายผู้ยากไร้อย่างเขา จะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นมาได้ จนเมื่อความสามารถที่โดดเด่นของเขาได้ไปเข้าตาโค้ชที่มีสายตาแหลมคมสองคน คือหลี่จุนเฟิงกับอูบิน ที่ช่วยให้เขาได้เข้าร่วมกับทีมปักกิ่งวูซู นอกจากจะให้โอกาสในการเข้าร่วมทีมแล้วสองโค้ชผู้ใจดียังถึงขั้นซื้อหาอาหารให้กับเขาและครอบครัว เพราะพวกท่านรู้ว่าสำหรับนักกีฬาวูซูที่ต้องใช้พละกำลังเป็นอย่างมากนั้น อาหารที่ดีและถูกหลักโภชนาการคือสิ่งจำเป็นที่จะขาดเสียไม่ได้ วิชากังฟูของเขานั้นเก่งกาจจนสามารถติดทีมชาติตระเวนแข่งขันไปทั่วโลกตั้งแต่ปี 1975 จนถึงปี 1979 ในครั้งหนึ่งเขาได้มีโอกาสเดินทางสู่สหรัฐอเมริกา และได้แสดงศิลปะการต่อสู้นี้ต่อหน้าประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสัน ซึ่งรู้สึกประทับใจในการแสดงมาก และได้ถามว่าสนใจจะมาเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวให้กับเขาหรือเปล่า ซึ่งหลี่เหลียนเจี๋ยได้ตอบกลับไปอย่างหล่อๆว่า เขาจะไม่ใช้ความสามารถของเขาเพื่อปกป้องใครคนใดคนหนึ่ง แต่เขาจะใช้มันเพื่อปกป้องประชาชนจีนพันกว่าล้านคนเท่านั้น หลี่เหลียนเจี๋ยเป็นยอดปรมาจารย์กังฟูที่รอบรู้ในเพลงมวยมากมายหลายรูปแบบ ทั้งมวยฉางฉวนหรือหมัดยาวเหนือ มวยฟ้านชิฉวนหรือหมัดไม้ลอย นอกจากนี้เขายังได้ศึกษาวิชาการต่อสู้อื่นๆอีกมากมาย ทั้งหมัดเมา ฝ่ามือพยัคฆ์หมัดอินทรี อีกทั้งยังได้ฝึกวิชาอาวุธ ทั้งดาบตรงดาบโค้งและดาบคู่อีกด้วย โลดแล่นอยู่ในยุทธจักรในฐานะยอดฝีมือทีมชาติอยู่นานหลายปี ในที่สุดเขาก็ต้องเกษียณจากทีมในตอนที่อายุได้ 18 ปี เพราะเกิดอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่เข่า แต่เขาก็ยังรับใช้ชาติต่อด้วยการเป็นผู้ช่วยโค้ชของทีมไปอีกพักใหญ่ ๆ ความสามารถกับลีลาการต่อสู้ที่พลิ้วไหวและสวยงามของเขา ได้กลายเป็นจุดเด่นที่จะทำให้เขาโด่งดังในเวลาต่อมา ในฐานะแอคชั่นสตาร์ของโลกภาพยนตร์ เขาก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเปิดตัวในบทพระเอกกับหนังเซี่ยวลิมยี่ 1982 ซึ่งออกมาฮิตอย่างถล่มทลายทำรายได้ไปถึง 160 ล้านหยวน ซึ่งถ้าเอามาปรับค่าเป็นเงินยุคปัจจุบัน มันจะมีมูลค่าถึง 10,000 ล้านหยวนเลยทีเดียว แต่กระนั้นหลี่เหลียนเจี๋ยก็ได้รับค่าตัวเพียงวันละ1หยวนเท่านั้น แต่มันก็ทำให้เขาได้มีชื่อเสียง และกลายมาเป็นซูเปอร์สตาร์ที่มีสินทรัพย์นับพันล้านในปัจจุบัน หลังจากหนังเซียวลิมยี่ภาคหนึ่ง ซึ่งเป็นหนังกังฟูสัญชาติจีนแดงเรื่องแรก เพราะก่อนหน้านั้นหนังแอคชั่นกังฟูส่วนใหญ่ล้วนแต่สร้างขึ้นที่ฮ่องกง เขาก็ได้เล่นภาคต่อของเซียวลิมยี่ และในหนังเรื่องนี้เองที่ทำให้เขาได้พบกับนางเอกบนจอ ผู้หญิงซึ่งจะกลายเป็นคู่ชีวิตที่แท้จริงของเขาในเวลาต่อมา หวงชิวเยี่ยน ผู้ที่เป็นเมียและเป็นแม่ที่แสนประเสริฐ แต่ก็ต้องพบกับความเจ็บช้ำน้ำใจ จากการทรยศหักหลังของชายที่ได้ชื่อว่าผัวที่เธอหลงรักมาตั้งแต่เด็กๆ และเป็นเธอที่ยื่นมือดึงเขาให้ฟื้นมาจากความตาย แต่เขากลับตอบแทนด้วยการทิ้งเธอกับลูกอย่างไม่ใยดี ซึ่งเรื่องราวของความรักระหว่างเขาและเธอนี้ อาจจะสรุปให้แบบชัดๆ ในตอนสุดท้ายของคลิปซีรีส์นี้ นั่นก็คือคลิปหน้าอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ หลังจากเซี่ยวลิมยี่ภาค 2 1984 แล้ว เส้นทางในวงการภาพยนตร์ในแผ่นดินใหญ่ของเขาก็เข้าสู่ช่วงขาลงอย่างรวดเร็ว ภาค 2 ว่าแป๊กแล้ว มังกรน้ำปัก 1986 ที่เป็นภาค 3 ยิ่งแป๊กมากกว่าทำให้เขารู้สึกเสียศูนย์เป็นอย่างมาก เขาจึงหันมาเปิดตัวกับการเป็นผู้กำกับในหนังหวดฟักคัก 1986 ซึ่งแม้หนังจะทำรายได้ไปพอสมควรในแผ่นดินใหญ่ แต่ในฮ่องกงแล้วมันถือเป็นหนังคว่ำของปีเลยทีเดียว ด้วยความผิดหวังในผลงานของตัวเองที่ล้มเหลวติดต่อกันหลายๆเรื่อง เขาจึงมุ่งหน้ามาทำมาหากินที่ฮ่องกง ซึ่งตอนนั้นยังเป็นยักษ์ใหญ่ของวงการภาพยนตร์แอคชั่นโลกอยู่ แต่ก็ไม่ได้มาแบบถึงแล้วก็ดังเลยอะไรอย่างนั้น หนังเปิดตัวในตลาดฮ่องกงที่ทำให้เขาได้พบกับลี่จื้อเมียคนปัจจุบัน มังกรกระแทกเมือง 1989 ก็ทำเงินไปแค่ 7 ล้านเหรียญฮ่องกงเท่านั้น เทียบไม่ได้เลยกับหนังอย่างผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ 1990 ซึ่งออกฉายไล่เลี่ยกัน ที่ทำเงินไปถึง 33 ล้านเหรียญฮ่องกง เส้นทางชีวิตของเขาอยู่ในช่วงอัสดงอย่างแท้จริง เพราะแม้จะมีโอกาสร่วมงานกับผู้กำกับชื่อดังอย่างฉีเคอตั้งแต่ปี 1989 กับหนังฟัดทะลุโลก ซึ่งฉีเคอตั้งใจให้มันเป็นหนังของหลี่เหลียนเจี๋ยที่จะบุกฮอลลีวูดอย่างจริงจัง น่าเศร้าด้วยบทที่ไม่สมเหตุสมผลตามแบบฉบับของหนังฮ่องกง แทนที่จะได้ฉายโรง มันกลับเป็นได้เพียงแค่หนังวิดีโอ ที่ออกวางขายและเงียบหายไปกับสายลม ในฮ่องกงเองแม้จะถ่ายทำตั้งแต่ปี 1989 แต่หนังก็ต้องรอให้หลี่เหลียนเจี๋ยดังซะก่อนกับหนังหวงเฟยหง 1991 มันถึงได้ถูกปล่อยออกฉายในปี 1992 แต่ก็ทำเงินไปแค่ 8 ล้านเหรียญฮ่องกงเท่านั้น ซึ่งถือเป็นการกอดคอกันคว่ำระหว่างหลี่เหลียนเจี๋ยกับฉีเคอก่อนที่จะพากันดังถล่มทลายกับหนังหวงเฟยหงในเวลาต่อมา ซึ่งหนังหวงเฟยหงทั้ง 3 ภาคที่เขาจับมือสร้างกับฉีเคอจนฮิตระเบิดไปทั่วโลกนั้น ออกฉายในปี 1991 1992 และปี 1993 ตามลำดับ ซึ่งแต่ละภาคทำเงินเฉลี่ยเรื่องละ 30 ล้านเหรียญฮ่องกง ซึ่งถือว่าเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จอย่างมากชุดหนึ่ง และมันก็กลายเป็นหนังที่แจ้งเกิด และสถาปนาตำแหน่งซุปเปอร์สตาร์ให้กับหลี่เหลียนเจี๋ยอย่างมั่นคงมาจนถึงปัจจุบัน แต่ในความสำเร็จมักมีความขัดแย้ง เมื่อหลี่เหลียนเจี๋ยไม่ยอมกลับมารับบทอาจารย์หวงในหนังภาค 4 และภาค 5 จนทำให้ต้องเปลี่ยนตัวพระเอกเป็นเจ้าเหวินจัวแทน ซึ่งจะว่าไปแล้วหลี่เหลียนเจี๋ยก็ไม่ผิด เพราะเขาได้เซ็นสัญญาไว้แค่ 3 ภาคจริงๆ แต่นั่นก็ทำให้ฉีเคอโกรธ และไม่ได้ร่วมงานกับหลี่เหลียนเจี๋ยอีกเลยหลังจากนั้น ยิ่งเขากลับไปรับบทในหนังภาค 6 หวงเฟยหงพิชิตตะวันตก 1997 ที่กำกับโดยหงจินเป่าก็ยิ่งไปกันใหญ่ แบบว่าหนังกูมึงไม่ยอมเล่น แต่กลับไปเล่นบทเดียวกัน ให้กับหนังของไอ้หมูอ้วนไรงี้ ทั้งสองคนบาดหมางกัน แบบผีไม่เผาเงาไม่เหยียบนานกว่า2 ทศวรรษ ก่อนที่จะโตเป็นผู้ใหญ่และคิดได้ว่าไอ้เรื่องที่เคยทะเลาะกันนั้นมันไร้สาระสิ้นดี ในที่สุดพวกเขาก็กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในรอบ 18 ปี กับหนังพยัคฆ์ตะลุยพยัคฆ์3มิติในปี 2011 ซึ่งก็ประสบความสำเร็จเช่นเคย หนังทำรายได้ไปถึง 100 ล้านเหรียญสหรัฐ จากทุนสร้างแค่ 35 ล้านเหรียญเท่านั้น ไม่เพียงแต่กับชีเคอที่หลี่เหลียนเจี๋ยเคยกินแหนงแคลงใจกับเฉินหลงก็ด้วย สาเหตุที่เขาไปรับเล่นหนังตายยากเพราะเธอเจ็บไม่ได้ 1995 ซึ่งเป็นหนังที่ผู้กำกับหวังจิงตั้งใจทำขึ้นมาล้อเลียนเฉินหลง ที่เคยจกตากันระหว่างการถ่ายทำหนัง City Hunter ใหญ่ไม่ใหญ่ข้าก็ใหญ่ 1993 รวมถึงไปรับเล่นหนังหวงเฟยหงพิชิตตะวันตกของหงจินเป่า ที่ถูกเฉินหลงกล่าวหาว่าพี่ใหญ่หงขโมยไอเดียในการทำหนังของเขาไป จนหลี่เหลียนเจี๋ยต้องออกมาขอโทษขอโพยกันเป็นการใหญ่ ก่อนที่จะเคลียร์ใจและได้มาร่วมงานกันบนจอครั้งแรกและครั้งเดียว ในหนัง1ต่อ1ใหญ่ฟัดใหญ่ปี 2008 หลังจากที่โด่งดังจากหนังชุดหวงเฟยหงแล้ว เขาก็ได้มียุค 90 เป็นยุคทองของอาชีพการแสดงในอุตสาหกรรมบันเทิงของฮ่องกง โดยหนังเด่นๆของเขาในช่วงนี้ก็มีอย่างเช่น จนเมื่ออุตสาหกรรมภาพยนตร์ของฮ่องกงได้ล่มสลายไปในช่วงยุคปลาย 90 เขาจึงได้มุ่งไปที่การบุกตลาดฮอลลีวูด เช่นเดียวกับเฉินหลงและโจวเหวินฟะที่ล่วงหน้าไปก่อนแล้ว ด้วยการไปรับบทตัวร้ายให้กับเมลกิฟสันในหนัง ริกส์คนมหากาฬภาค 4 1998 ซึ่งในตอนแรกก็ถูกต่อต้านจากผู้ชมชาวจีน ที่ต่างก็พากันรับไม่ได้ที่ฮีโร่ของพวกเขาต้องไปรับบทผู้ร้ายในหนังฝรั่ง แต่ด้วยความเท่ของตัวละครที่เขาเล่น ที่ถึงแม้จะเป็นบทตัวร้าย แต่ก็ได้แจ้งเกิดในฮอลลีวูดแบบเต็มๆ ซึ่งอันที่จริงแล้วที่เขายอมรับเล่นบทผู้ร้ายในหนังเรื่องนี้ เป็นเพราะผู้อำนวยการสร้างโจเอลซิลเวอร์ได้รับปากว่าจะให้เขารับบทนำในหนังเรื่องต่อไปศึกแก๊งมังกรผ่าโลกปี 2000 เขาจึงยอมตกลงด้วย และเขาก็ได้เล่นเป็นพระเอกจริงๆ ซึ่งหนังก็ประสบความสำเร็จอย่างดี ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนักในยุคนั้น ที่นักแสดงต่างชาติสักคนที่ไม่ใช่อเมริกัน จะเล่นหนังแล้วได้เงินขนาดนี้ เขายังได้เล่นหนังในระดับอินเตอร์อีกมากมายหลายเรื่องหลังจากนั้น เช่น ในระหว่างนี้เขาก็ได้สลับเวลากลับไปเล่นหนังจีนฟอร์มเยี่ยมๆอีกหลายเรื่อง เช่น แต่เขาก็พลาดบทสำคัญอย่างบทหลี่มู่ไป ในหนังออสการ์พยัคฆ์ระห่ำมังกรผยองโลกปี 2000 เพราะเขาสัญญากับเมียว่าจะไม่รับเล่นหนังในระหว่างที่เธอท้อง จนทำให้บทนี้ตกไปอยู่ในมือของโจวเหวินฟัก ซึ่งเขาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในภายหลังว่านี่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างที่สุด ในปี 2013 เขาก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาป่วยด้วยอาการไทรอยด์เป็นพิษ จากการที่ใช้ร่างกายตรากตรำอย่างหนักมาตลอดชีวิตทำให้สุขภาพของเขาอ่อนแอเป็นอย่างมาก และร่างกายได้ถดถอยจนดูแก่เกินวัย สร้างความตกอกตกใจให้กับแฟนๆเป็นอย่างมาก ผลจากการเจ็บป่วย เขาต้องใช้เวลาในการพักฟื้นนานหลายปีทำให้ต้องรับงานแสดงน้อยลงไปด้วย โดยในช่วง 5 ปีหลังมานี้ เขามีงานแสดงแค่ 3 เรื่องเท่านั้น คือ ซึ่งแต่ละเรื่องก็ถือว่าเป็นบทสมทบที่ไม่ต้องใช้ร่างกายหนักๆ ในฉากแอคชั่นแต่อย่างใด ไม่เพียงเคสนี้เท่านั้นที่ทำให้ชีวิตเขาได้เฉียดกับความตาย ในปี 2004 ที่เกิดเหตุการณ์มหาสึนามิเข้าซัดถล่มหลาย ๆ ประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ทำให้เกิดความเสียหายและมีคนตายนับหลายแสนคน ในช่วงเวลานั้น เขาและครอบครัวได้บินไปพักผ่อนที่เกาะมาลดีฟส์และได้ประสบกับเหตุร้ายแบบเต็ม ๆ จนมีข่าวออกมาว่าเขาได้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ แต่ในความเป็นจริง เขาได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยที่เท้าเท่านั้น เพราะเขาสามารถพาครอบครัวหนีขึ้นที่สูงได้ทัน แต่กับเหตุการณ์เหล่านี้ที่เขาได้เห็นความตายมากมาย ซึ่งเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาทำให้เขาเริ่มรู้สึกปลง และคิดว่าชีวิตคือความไม่แน่นอน เขาจึงหันหน้าเข้าสู่ศาสนา และก่อตั้งมูลนิธิเพื่อการกุศลในนามของตัวเองในเวลาต่อมา แม้เขาจะได้ชื่อว่าเป็นสมบัติแห่งชาติของคนจีน แต่เขาก็หาได้ถือสัญชาติจีนไม่ โดยเขาได้เปลี่ยนสัญชาติเป็นอเมริกันในปี 2003 ก่อนที่จะสละสัญชาติและเปลี่ยนเป็นสัญชาติสิงคโปร์ตั้งแต่ปี 2009 เป็นต้นมา ด้วยเหตุผลเพื่อการศึกษาของลูกสาวทั้งสองคน ปัจจุบันหลี่เหลียนเจี๋ยในวัย 58 ปี ค่อยๆ ถอยห่างออกจากวงการบันเทิง เพื่อใช้เวลาอยู่กับครอบครัว การอุทิศตัวให้กับศาสนา และกิจกรรมสาธารณะ เขาเริ่มกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นมากแล้ว จากเด็กชายผู้ยากจนที่ไม่มีแม้แต่เสื้อผ้าหรืออาหารดีๆกิน แต่ก็ได้ต่อสู้ดิ้นรนจนกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ของโลก มีเมียสวย มีลูกสาวที่น่ารักถึงสองคน กับสินทรัพย์มหาศาลถึง 250 ล้านเหรียญสหรัฐ เขาควรนับได้ว่าเป็นมหาบุรุษที่น่ายกย่องคนหนึ่ง แต่ความยิ่งใหญ่และความดีงามเหล่านี้จะถูกทำลายลงจนหมดสิ้น กับสถานะของความเป็นพ่อที่ชั่ว เป็นผัวที่เลว ที่เขาได้เคยก่อไว้กับครอบครัวเก่า อย่างไม่น่าให้อภัย ติดตามชมเรื่องราวเหล่านี้ในบทสรุปของซีรีส์รักสี่เส้าเป่าจือหลิน ในคลิปสุดท้ายคลิปหน้าเร็วๆนี้ครับ